คนเมื่อวานเขาไม่ได้เอาของผมไปนี่ คนเมื่อวานเขาไม่ได้มาเอาของของผมไปนี่
แต่ว่าเจซีดวงดีนะเตียวุฒอะ
เออแต่มันมาดวงกันเสียกันการฟาร์มไง
ไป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  เฮ้ยมีคนมา มีคนมานะเนี่ย
ความจำล่าสุดก็มาตีบูตรงนี้แหละ
แก๊งไหนบ้างวะเนี่ย
มีแก๊งอื่นมาด้วยเหรอ
ลืม
นั่นพี่แป๊ดเปล่า
ลืมเอาเพจ
อาวาเลส ซ้ายมืออาวาเลส
อ๋อ
เออเดี๋ยวก็รู้ว่าใครคุมอ่ะเฮีย มันกล้ากับมีมท่านหน่อยไหมล่ะ
โอ้ไอ้ส้นตีนแล้วมึงก็เอารถไปจอดซะแม่
ให้สีแดงเล่นก่อนละกัน
เอาแล้ว
มีคนมาว่ะ
เอานะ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 หนึ่งสองหนึ่งสองอาราบิกนะหนึ่งสองหนึ่งสองอาราบิก
ได้ลำแล้วพี่ผมได้ลำแล้ววันนี้ไม่งองแงแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อยหนึ่งสองอาราบิก
เหนียวดีครับ
ครับพี่เอ๋ยไม่ไปเล่นเลเดย์กับเขาเหรอพี่
เออ เขาไม่ให้ยังไม่ให้ไวริสเลย
พี่สนใจโดเนทผมสักพันหกมาละเดี๋ยวผมจะไม่มาป่วนพวกพี่เลย
ไม่มึงก็ไปซื้อไอ้แค่ซื้อออนไลน์นี่สามร้อยเอง
คืออะไรวะพี่
ในเน็ตออนไลน์ไง มึงไม่ต้องไปซื้อตัวเต็มมันเลยคือแค่ตัวออนไลน์มันก็เล่นได้แล้ว
คืออะไรวะพี่ใช่เหรอ
เออเล่นเน็ตออนไลน์สามร้อยกว่าบาท สองสามร้อย
สวยดิ แล้วถ้ามันนะผมเลิกเลยอ่ะไอ้ จี ที เอ อ่ะงั้นแหละ เห็นพวกพี่โต้งเขาชวนอยู่อยากไปกลับไป reunion หน่อย
มันมันอยู่แล้วมัน roleplay อ่ะ
กุ้งเผาแม่อีรอสคู่แข่งแม่อีพิมพ์ อะไรวะนะ
ไหวนะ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 
เกมสู้ไม่สู้ละเหนียว
เอาแล้วแก๊งไอ้หมอมาทำไมเนี่ยแก๊งไอ้หมอหมอเล่นระดับด้วยเหรอ
ไม่มึงก็
ใช่
ไม่มึงก็เอาหมอก่อนเลยเปล่าเหนียวมึงเอาหมอให้พี่เดี๋ยวพี่เอาซ้ายมือโอเคปะ
พี่คอปเหรอใครพี่เหนียว
แล้วค่อยมาเจอกันตรงกลาง
ไอเซอร์เซอร์เซอร์เอาหมอไม่ได้พี่เดี๋ยวโดน
เฮ้ยแค่แค่คนเดียวเอง
เมื่อกี้ผมไปนี่มาเสียไม่ได้ไปปล้นฟูลโปรเทคว่ะโดนไปสิบล้านว่ะ
โหเขาปรับสิบล้านเหรอ
แต่ไม่น่าจะเขาไม่น่าจะเลือกสิบล้านเขาน่าจะเลือกอาวุธแทนแต่มันมีปลาฉลามที่ฟังมาทำไมเขาปล้นกันง่ายอย่างเนาะเฮียขนาดคุณจะปล้นไม่ยังคิดแล้วคิดอีก
เขามาเติมอีกสาม
ไอ้เฮียอย่างนี้ไหวนะอย่างนี้ไหวนะ
อะไรวะ
แล้วอะไร
แอร์ดรอปผิดสีไปเนี่ย
เหลือเชื่อ
ลอยประกาศน้ำเหนียว
ไอเหลืองน้ำเหนียว
เล่นแอร์ดรอป
ที่ทำการแอดมิน
ได้อยู่นะมันเสียเท่าไหร่วะของไม่คุ้มอ่ะ
เอ็มหนึ่ง
มันเสียแสนเดียวเองปะค่าเก็บอะแต่ของมันได้ไม่คุ้มปะ
ไปเล่นไหมปะ
เอานะฮะนะหนึ่งสองแล้วบีกเรียกกันดี
รอก่อน
เรียกกันดีๆเรียกกันดีๆแทงกันนี้เยอะแทงกันนี้เยอะแย่งกันเล่นเลยแย่งกันเล่นด้วย
ใครไม่รู้จะทำอะไรชุบเพื่อนก็ได้นะ
น้ำเหนียว X B ลิฟนะพี่เปิด AirDrop tier สอง
ถูก
ต้องใช้ปืนไหมพี่ต้องหรอก
ใช้ดิ
เอาสิบอก
ไอเจ็กถ้างั้นมึงสับเลย
ไอเจไอเจกปลาหลามแดงแล้วเหรอเจก
เชแดง
ไอเจกมาเชแดงเลยเหรอ
ตั้งเชแดง
ทีเดียวดิ
หกทีเองพี่ทั้งหมดอะ
คนในรถโดนไปยี่สิบสามสิบล้านแล้วเนี่ยยังไม่เห็นได้เลย
อืมเมื่อวานกูไปเจอคนที่โชคดีที่สุดในโลกมาหกสิบสามหรือหกสิบสี่ทีเนี่ยนะ
เอารู้แล้วของซาเวียปะ
เออ
ดีนะคนที่โชคดีที่สุดในโลกเขาอยู่ในแก๊งที่รวยที่สุดในโลก
ในที่สุดในโลกวาซิตี้
ไปลุย
ต้องยิงไหมพี่
พี่
ว่าครบยังวะ
มันมีสองแก๊งนะเว้ยพี่
อ่ะไอแก๊งอยู่ไหนอะ
นู่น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 ตรงพุ่มพุ่มพุ่มเห็นพุ่มปะ
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมาก็ต้องเห็นแหละมาเก็บเลย
ขออนุญาตเก็บ
ก่อนไม่เอา
ให้เขามาถึงไอ้ตรงสีฟ้านี่นะ
ได้พี่
เดี๋ยวปังให้
กินบัง
ใครเล่นปืนแล้วค่อยยิงนะรอเขาพ้นสีฟ้ามาก่อน
ยิง
มาละ
ยิงหน่อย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 
มาแล้วมาแล้ว
ยิงว่าวอีกแล้ว
อืม
ยิงโดนละ
ยิงหัวแล้วเล่นเลยเล่นเลยเล่น
ปืนล้มแล้วปืนล้มแล้วเข้าเลยเข้าเลย
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ไม่ได้ดิ
นี่นี่มัน
ไอ้
จะตายอยู่แล้ว
เร็วยัด
ตายตายตาย
ดูดีเข้าเลย
เฮ้ยเจ๊กเจ๊กใจเย็น
แบ่งมานี่แบ่งมา
คนเดียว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 
ตัวล้มออกเลยตัวล้มออกเลย
สามสองพอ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 
เดี๋ยวยิงให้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 ตามไปเลย
เจ็กไปไหนอ่ะ
เหรอ
ขึ้นไปเล่นเลยขึ้นไปเล่นเลยสองคนสองคนสองคน
เจ็ก หลับอยู่เจ็ก
หน้าหลังเลยพี่
ยังไม่ตื่น
ช่วย
เฮ้ยมึงเข้าใจคำว่าสองคนไหมนะ
ไป
แค่ช่องเดียวก็พอ
ข้าหมูกระเป๋าอะไรอ่ะ
อะไรนะ
เก้าเก้า
อ๋อได้ครับ
เลเวลเก้าเก้าโอ้ย
ฮิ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 อ้าวทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
กล่องจะเต็มปะเนี่ยเด็กมันมันไม่มีน้ำหนักใช่ไหมกล่องในกล่องเนี้ย
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
น้ำหนักจะเต็มอยู่แล้ว
แต่แต่พี่กลัวพี่กินไหมผมก็ได้นะ
พี่มาหักก็เลยนะ
บอดอ่ะ
โอ้กล่องตีวุฒิอันเดียว
โอ้
เปล่าอะไร
หนึ่งสองศูนย์เจ็ดใครอยากไปเกาะแล้วไม่มีนี่หรือเปล่า ไปดำน้ำอ่ะ
ของนี่ใครนี่
มีตรงนู้นด้วยป้าอุ้มอุ้มเขามาแล้วยัง
กล่องเดียวก็เฮียแล้วไอ้ต้นตีน
ที่นี่มันกวนตีน
ให้ทายกี่กล่องให้ทายกี่กล่องเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
น่าด่า
พี่ตอบงี้เขาก็ให้กระสีหรือเผื่อมันไม่ได้สีทำไงอ่ะพี่หมูอมเลยนี่
พี่หมูเอาไปหมดเลยอ่ะ
คุกเข่าดิคุกเข่าดิ
ได้
เฮียนี่อมนะเฮียนี่อมนะสันดาน
แคบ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 
ดูดูดู
เลวระยำตำบอล
เฮ้ยครับเดือนแพท
ไอเชี่ยนี่อมไอเชี่ยนี่อมมึงอมเหรอ
อื้อหือ
จะล่าพี่ปะ
ฟังแล้วหงุดหงิดมากเลยซาร่าพูดไก่ขาหมูเนี่ย